ถ้าเราดู real demand real supply จริงๆเนี่ยมันคือ over supply โอกาสที่จะขึ้นกว่า 70 อ่ะ
ยากใช่ไหม
มันเรียกว่ายาก มันอาจจะขึ้นได้แหละ
อืม
เป็นบางช่วงเวลา แต่มันจะยืนอยู่ได้นานหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบเจอกันอีกครั้งนะครับ กับรายการของ Wealth Me Please นะครับ ผ่านช่องทางของสำนักข่าว InfoQuest นะครับ วันนี้อยู่กันกับผมชัยรัตน์ พุ่มมาลานะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเรายังคงมีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับโลกของการลงทุนนะครับ ผ่านมุมมองของผู้เชี่ยวชาญมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์เหมือนเคยนะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะชวนไปวิเคราะห์ครับอีกหนึ่งสินทรัพย์เสี่ยงนะครับยอดนิยมนั่นก็คือทิศทางของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะครับที่แม้ว่านะครับก่อนหน้านี้เองเนี่ยจะกลับทิศเป็นขาขึ้นนะครับราคาน้ำมันเนี่ยได้สร้างผลกำไรให้กับผู้ลงทุนเนี่ยอย่างเป็นกอบเป็นกำแต่ว่าสัญญาณจากแรงขายอย่างต่อเนื่องที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันดิบอย่างเวสต์เท็กซัสหรือเบรนท์เองก็ปรับตัวทิศทางลดลงนะครับไปในทิศทางเดียวกันนะครับจึงเป็นที่มาของความกังวลของผู้ลงทุนส่วนใหญ่นะครับที่เข้ามาถือครองในสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันในวันนี้นะครับว่าจะกลับทิศเป็นขาลงอย่างต่อเนื่องยาวนานอีกแค่ไหนนะครับแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปไขคำตอบในเรื่องนี้กันนะครับกับคุณนรินทร์รัตน์ กิตติกำพลรัตน์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเซีย พลัสที่จะมาให้คำตอบกับเราในวันนี้นะครับสวัสดีครับพี่ลินครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับพี่ลินโอเคขออนุญาตมาสอบถามเรื่องของสถานการณ์ราคาน้ำมันหน่อยครับดูเหมือนว่าช่วงนี้แรงเหวี่ยงค่อนข้างเยอะฮะ ขอให้พี่ลินช่วยย้อนรอยนิดนึงครับว่าการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันดิบเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะตั้งแต่ต้นปีว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็ก่อนมาเห็นการปรับฐานในระยะนี้ครับพี่
ค่ะ ค่ะ ถ้าเรามาดูน้ำมันนะคะ ถ้าทุกคนจำมันได้ตั้งแต่ต้นปี 2564 มา เราก็เห็นน้ำมันเนี่ย
อืม
ทิศทางขาขึ้นมาตลอดนะคะ
อืมครับ
ซึ่งหลักๆเนี่ยก็คงมาจากเรื่องของมติของกลุ่มโอเปกนะคะ
อืม
ที่พยายามจะพยุงราคาน้ำมันผ่านการปรับลดกำลังการผลิตลง
ครับ
นะคะ ซึ่งสตอรี่เนี้ยมันมีมาตั้งแต่ปลายปี 63 แล้ว
อืม
นะคะ หลังจากถ้าเราย้อนไปอีกนิดนึงเพื่อให้เข้าใจคือมันเกิดจากตอนปี 63 ช่วงเดือนมีนานะคะ ทาง โอเปก เนี่ยมีการประกาศสงครามราคา
อืม
และตอนนั้นราคาน้ำมันก็ลงไปต่ำสุดในรอบเกือบ 3 ปีนะคะ แถวๆ 30-40 เหรียญถ้าทุกคนจำได้นะคะ ทีนี้ก็เลยมีการ ที่ประชุมกลุ่ม โอเปก ก็เลยมีการประชุมกันแล้วก็หารือกันว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะพยุงราคานะคะ ก็ออกมาเป็นแนวทางการปรับลดกำลังการผลิตของกลุ่ม โอเปก เป็น step step นะคะ ซึ่งที่ผ่านมาก็ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยค่อยๆปรับตัวขึ้นมาตลอดนะคะ
อืม
รวมถึงในช่วงตั้งแต่ต้นปี 64 ด้วยราคาน้ำมันเนี่ยก็ ยังเห็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ ตัวกำลังการผลิตที่ลดลงเนี่ยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เมษาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 8.1 ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะซึ่ง story ก็มีประมาณนี้แหละค่ะว่า ราคาน้ำมันดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นเพราะการเข้ามาแทรกแซงของกลุ่มโอเปกโดยการปรับลดกำลังการผลิตนะคะซึ่งก็ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ย ยืนได้มาตลอดเพราะว่าการปรับลดของกลุ่มโอเปกเนี่ยที่มติออกมาแต่ละรอบแต่ละรอบในช่วงของปีนี้ปรับลดเพียงเล็กน้อยนะคะระดับไม่กี่แสนบาร์เรลเพราะฉะนั้นบางทีเป็นหลักหมื่นด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นมันทำให้ตลาดเนี่ย คลายกังวลเอ๊ะมันยังพยุงอยู่นะยังไม่ปรับลดก็ราคาน้ำมันก็ยังยืนได้ประกอบกับขา
อืม
demand เองความต้องการใช้น้ำมันเนี่ย หลังจากเรื่องของล็อกดาวน์ในปีที่ผ่านมานะคะในหลายประเทศปีนี้มันเริ่มเห็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มากขึ้นขาความต้องการใช้เนี่ยก็จะเห็นการขยับตัวขึ้นด้วยแหละนะคะมันก็เลยสอดรับกับเรื่องของการ จำกัด supply ส่วนความต้องการใช้ก็ ค่อยๆดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ราคาเนี่ยยังยืนอยู่ได้แต่ถ้าดูล่าสุดเนี่ยราคาดูเหวี่ยงนะคะจากอยู่70เหรียญอ่ะเริ่มยืนไม่ได้แล้ว
อืม
เพราะที่ประชุมล่าสุดของกลุ่มโอเปกเนี่ยเริ่มมีเสียงแตกแยกนะคะ หาข้อสรุปไม่ได้ ในครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ก็มีข้อสรุปแล้วสรุปก็คือจะมีการปรับลด ปรับเขาเรียกว่าเพิ่มกำลังการผลิตเข้าสู่ตลาดลดกำลังการผลิตของกลุ่มโอเปกน้อยลงนะคะเพิ่มกำลังการผลิตเข้าสู่ตลาดเนี่ยอีก
ครับ
400,000 บาร์เรลต่อวันนะคะ
อืม
โดยมติเนี้ยจะมีผลก็คือตั้งแต่สิงหาถึงธันวา 2564 นะคะก็เลยเป็นทำให้ราคาน้ำมันเริ่มเห็นการ soft ลงแหละเพราะทุกคนก็ต้องเห็นว่า supply เข้าสู่ตลาดมากขึ้นนะคะ ก็จะเห็นว่า ราคาเนี่ยจะปรับตัวเริ่มลดลงและเริ่มลดลงค่ะอัน
อืม
story มันก็มีประมาณนี้ค่ะ
อืม ครับครับทีนี้พี่ลินจากสถานการณ์การแพร่ระบาดที่กลับมาเหมือนว่าจะกลับขึ้นมาอีกระลอกหนึ่งไม่ว่าจะเป็นประเทศอื่นๆอย่างประเทศสหรัฐเองก็ความกังวลเพิ่มขึ้นขาของ demand ดูเหมือนว่าจะชะลอลงแล้วก็ดูเหมือนว่าตัวแปรเรื่องของกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นอย่างที่พี่ลินกล่าวไว้เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ทิศทางของราคาน้ำมันหลังจากนี้นี่จะ ปรับฐานลงไปลึกอีกมากน้อยขนาดไหนครับพี่ลินเรามีการประเมินในกรณีของ worst case เลยไหมครับพี่
คือจริงๆถ้าติดตามของฝ่ายวิจัยเอเชีย พลัสเองเนี่ย
อืม
เราค่อนข้าง conservative เรื่องของสมมติฐานราคาน้ำมันนะคะดูไบเนี่ยเรากำหนดไว้ที่60เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลเฉลี่ยทั้งปี
อืม
2564นั่นหมายถึงว่าตอนนี้ถ้าเราดูตัวราคาน้ำมันดูไบตอนนี้นะคะอยู่ที่71นะคะ71เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล year to date เนี่ยตั้งแต่ต้นปี64ถึงปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณสัก63เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล
อืม
นั่นหมายถึงถ้าเรามองสมมติฐานที่60เหรียญนั่นหมายถึงว่าเรายังมองกรอบราคาน้ำมันอยู่ประมาณ60เหรียญบวกลบนะคะเราไม่ได้มองว่า
อ๋อครับ
ในช่วงที่เหลือของปีราคาน้ำมันจะเกิน70เหรียญนะคะอันนั้นมันก็ มันถ้าเราย้อนกลับไปอย่างที่เรียนไปว่าสถานการณ์น้ำมันอ่ะ
อืม
มันคือ over supply นะคะตลาดน้ำมันคือ
อืม
over supply แต่ถูกแทรกแซงโดยการยื่นมือเข้ามาช่วยของ OPEC ที่ปรับลดกำลังการผลิตลง
อืม
ซึ่งหากตัวก้อนการปรับลดกำลังการผลิตลงเนี่ยมันค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะคะหมายถึง supply ออกสู่เติมสู่ตลาดมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็อย่าลืมว่ามันก็สะท้อนถึง
อืม
สถานการณ์มันก็กลับไปสู่ภาวะเดิมเนาะราคาน้ำมันที่เหมาะสมคือจุดไหนนะคะ ตอนนี้คือเราก็มองว่าสัก60เหรียญเนี่ยก็คือภายใต้สมมติฐานที่ ค่อนข้างระมัดระวังนะคะแต่ภาพตลาดเนี่ยโดยส่วนใหญ่คนเห็นน้ำมันขึ้นทุกคนก็บอกอ๋อให้70เหรียญอันนี้มันแล้วแต่มุมมองอะนะคะแต่ทางเราเนี่ยค่อนข้าง
อืม
conservative เพราะว่าเรายืนอยู่ด้วยถ้าเราดู real demand real supply จริงๆเนี่ยมันคือ over supply นะคะ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์ OPEC เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกไหม ทาง ผู้ผลิตรายใหญ่ของกลุ่มนะคะไม่ว่าซาอุเองอาจจะมาประกาศสงครามราคาอีกไหมอันนี้เราไม่แน่นะคะเพราะว่าภาพจริงๆคือ supply มันล้นตลาดแหละนะคะเราต้องรอ demand เนี่ย เติบโตตามเศรษฐกิจมา catch up ให้ทันแต่เรื่องของเศรษฐกิจเองเนี่ยก็อย่างที่เรารู้ๆกันว่าการกลับมามันคือค่อยๆฟื้นตัวมากกว่ามันไม่ได้เห็นการฟื้นตัวที่หวือหวา
ครับ
นะคะ เราก็มองในแง่นั้นมากกว่าค่ะ
อืมครับเรามองมีโอกาสที่จะลงไปลึกกว่า60เหรียญต่อบาร์เรลอย่างที่เรามีการประเมินไว้ไหมครับพี่ลิน
อ๋อ
<chuckles>
คือจริงๆจริงๆกรอบราคานะคะก็ 60เหรียญบวกลบก็จริงๆถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมก็ถ้าค่อยๆเพิ่มกำลังการผลิต
อืม อืม
สู่ตลาดนะคะ
ครับอืม
รวมถึงขา demand เองถ้ามันไม่ได้ฟื้นตัวแบบ โดดเด่นมากนะคะหรือว่าระลอกโควิดเนี่ยกลับมามีผลกระทบอีกนะคะก็อาจจะทำให้ความต้องการใช้มันไม่เห็น
อืม
growth นะคะ อาจจะหดตัวได้บ้างด้วยถ้าสถานการณ์ในหลายๆประเทศรุนแรงมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นมันยังมีเขาเรียกว่าปัจจัยที่ยังกดดันอยู่
อืม
แต่การที่เราเห็น OPEC เนี่ยเริ่มออกมาและเริ่มเติมกำลังการผลิตเข้าสู่ตลาดมันคือการ cap ตัวราคา
อืม
ว่าการขึ้นจากเนี้ยมันอาจจะจำกัด แต่จะลงเยอะมากน้อยหรือเปล่าเนี่ยก็คงต้องรอดูเรื่องของ demand ประกอบไปด้วยค่ะ
อืมครับผมเอ๊ะอย่างนี้ทางโอเปกเองอะฮะถ้าอ่านใจของทางโอเปกเองล่ะครับพี่ลินอย่างตัว demand ในฝั่ง demand เองก็ชะลอแต่ทำไมเขาถึงยังต้องเร่งเพิ่มการกำลังการผลิตเข้ามาในระบบเข้ามาอีกครับพี่ลินอันนี้มันเป็นสัญญาณของอะไรฮะมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่ลิน
จริงๆต้องบอกว่าการลดกำลังการผลิตของเขาเนี่ยลดเยอะนะคะทั้งกลุ่มลดไปตั้งแต่ต้นปีก็8ล้านใช่ไหมคะ8ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะ
อืม
แล้วตอนนี้ก็ยังเห็นลดอยู่เพราะฉะนั้น ในฐานะผู้ผลิตอะถ้ามองอีกแง่หนึ่ง เราเป็นผู้ผลิตและราคาน้ำมันต้อง70เหรียญเราไม่อยากขายหรอ
เอออยากขายอยากขายครับพี่ <chuckles>
เราไม่อยากขายหรอสูงนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม
เรามัวแต่ลดของเราแล้วก็ปล่อยให้คนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเนี่ยเอามาขายได้ราคาที่สูงขึ้น
อ่า
อันนี้ก็เป็นอีกมุมนึงนะอีกมุมนึงนะคะแล้วก็ประกอบกับเรื่องของขาดีมานด์เองเนี่ย เชื่อว่าทุกคนนะคะใน รวมตลาดส่วนใหญ่เห็นแล้วแหละว่ามันเริ่มฟื้นตัวแล้ว
อืม
มันไม่ได้รุนแรงเหมือนกับตัวตอนต้นปี63หรือกลางปี63มันเริ่มดีขึ้นเมื่อเทียบกับปี63เพราะฉะนั้นมันมีอะไรที่มาช่วยพยุงเรื่องของทิศทางราคาน้ำมันได้
อืม งี้ภาพของสถานการณ์ณปัจจุบันเองครับพี่ลินมองว่าตัวภาพครึ่งปีหลังเนี่ยเราจะยังมองเห็น upside ของราคาน้ำมันเนี่ยกลับไปเพิ่มสูงขึ้นได้อีกมากน้อยขนาดไหนและจะทำสถิติสูงสุดอีกรอบหนึ่งมันมีความเป็นไปได้ขนาดไหนไหมครับพี่
ถ้าในแง่มุมมองของทางเอเชีย พลัสนะคะ
อืม
ก็ต้องบอกว่ามันอย่างที่เรียนไปว่า โอกาสที่จะขึ้นกว่า70อ่ะ
ยากใช่ไหม
มันเรียกว่ายาก
อืม
คือมันเขาเรียกว่า cap ตัว limit ของ upside ดีกว่า
อืม
มันอาจจะขึ้นได้แหละเป็นบางช่วงเวลาแต่มันจะยืนอยู่ได้นานหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่
อืม
มันไม่น่าจะเป็นไปได้ละกันต้องใช้คำนี้มันคือการ cap upside ของราคาน้ำมัน นะคะถ้า 70-80 เหรียญรู้สึกสูงไหมคะ
อืม อืม
สูงนะคะ
เหมือนสูงครับพี่ลินใช่
สูงเอ๊ะแล้วทำไมโอเปกยังต้องตึงอีก
นั่นน่ะสิ <chuckles>
ทำไมต้องเข้ามาแทรกแซงอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นวนไปวนมาประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ อืมครับผมครับผมโอเคงี้ถ้าภาพในมุมมองของการลงทุนแล้วกันครับพี่ลินว่าอยากจะให้วางกลยุทธ์ให้สักหน่อยว่าการลงทุนในสินทรัพย์ที่มันเกี่ยวข้องกับน้ำมันเนี่ยฮะอย่างบางก็มีนักลงทุนที่เป็นสายกองทุนที่ลงทุนในกองทุนน้ำมันหรือว่าลงทุนในหุ้นที่เป็นสายพลังงานที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันเนี่ยฮะวันนี้เองเนี่ยพี่ลินคิดว่าตัวผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยคิดว่ามันจะได้กลับมาเป็นกอบเป็นกำเหมือนครั้งในอดีตในช่วงต้นปีที่ผ่านมาไหมหรือว่าจะต้องมีการปรับกลยุทธ์อย่างไรดีฮะในระยะสั้นระยะกลางระยะยาวต้องทำยังไงดีครับตอนนี้
ต้องบอกว่าก็เชื่อระดับหนึ่งว่าถ้าใครเล่นเรื่องของ สินทรัพย์ตัวนี้นะคะกองทุนน้ำมันเองเนี่ย น่าจะได้ขาขึ้นมาแล้วแหละ
อืมใช่ครับใช่ใช่
แค่ว่าจะถือต่อหรือจะขายทำกำไร
อืมครับ
อันนี้แล้วแต่มุมมองแต่ถ้าถามว่าคนไม่เคยมีไม่เคยลงทุน
อืม
และจะเข้า timing นี้ถูกไหม
อืม
เชื่อว่ามันยังไม่ใช่ timing ที่เหมาะสม
อืมครับครับ
เพราะว่าอย่างที่เรียนไปว่าถ้าเข้าตอนนี้เนี่ย upside มัน limit นะแต่ downside เนี่ยเปิดกว้าง
อืม อืมครับครับอืม
ก็จะอาจจะมีความเสี่ยงสูง เมื่อเทียบกับคนที่เข้าไปสมมติเข้าไปตอน60เหรียญ
อืม
ได้ gap มาแล้ว70เหรียญถูกไหมคะแต่เราเข้าตอน70เหรียญถ้าได้อีกมากเนี่ยมากอีกสักเท่าไหร่ล่ะ
อืม
นะคะแต่
ครับ
downside เนี่ยอาจจะลงไป 60 เหรียญได้เลย ลงมา 10 เหรียญ
อืม
แต่ upside เราคิดว่ามันจะถึง 80 เหรียญไหม ก็ยังไม่เห็นมีสำนักไหนเนาะที่จะบอกว่าน้ำมันจะไป
อืม
80 เหรียญ ทุกคนก็อาจจะเกาะอยู่ตรง 70 เหรียญบวกลบอยู่
อืม
นะคะ ที่โดยเฉลี่ยที่เห็นในตลาดนะคะ
ครับคือระยะสั้นเองก็ wait and see ไปก่อนถูกต้องไหมครับพี่ลินเพื่อดูรอดูสถานการณ์ให้มันเคลียร์ก่อนเนาะ
ค่ะถูกต้องค่ะ ค่ะ
อืม
ยกเว้นขา demand ตอนนี้ supply เราเห็นแล้วแหละว่าเขาจะปรับลด 400,000 นะคะ ทีนี้ขา demand ล่ะ ถ้าอยู่ดีเนี่ยเศรษฐกิจกลับมาโอ้โห pick up รุนแรงเงี้ย
อืม
ก็เป็นไปได้ที่น้ำมันจะขาขึ้นภายใต้ที่ว่าโอเปกยังตึงอยู่นะ ตึงลดกำลังการผลิตอยู่
อืม ครับ
น้ำมัน demand ขึ้น เราว่าอาจจะเห็นราคาปรับขึ้นได้
อืม
ค่ะ
ครับครับ
ให้ดูทั้งสองขา อยากให้ดูทั้งขาทางความต้องการใช้ แล้วก็ขา supply แต่ให้ remind ไว้ตลอดว่าขา supply เนี่ยแทรกแซงอยู่นะ แทรกแซงโดยกลุ่มโอเปกอยู่นะ ตอนนี้เขา cut อยู่นะคะ แต่ถ้าเลิก cut ล่ะ แต่ตอนเนี้ยการ cut มันมีไทม์ไลน์ไปถึงปีหน้า
อืมครับครับ
กว่าจะสิ้นสุดลงอะนะคะ เขาก็คงต้อง revise ทุกเดือนทุกการประชุมอะค่ะ
อืมครับผมอย่างนี้เองนักลงทุนที่อยากถือระยะยาวๆเองเหรอครับพี่ลินก่อนหน้านี้มีกำไรแล้วมีส่วนต่างของกำไรแล้วคิดว่า safe แล้ววันนี้อยากถือยาวหน่อยแนะนำยังไงดีครับพี่ถือยาวได้ไหมฮะ
ถืออะไรคะ ถือน้ำมันหรือถือหุ้นเกี่ยวข้องน้ำมันคะ
ถือน้ำ
ถือน้ำมัน
ถือทั้ง ถือทั้งสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันอะไรเงี้ยครับพี่ลิน
ถ้าน้ำมันเนี่ย ในความคิดอะนะคะ ถ้ามัน
อืม
ก็อย่างที่เรียนนะคะ เรา conservative เนาะ เราก็มุมมองว่ามันยังมีปัจจัยหลาย
อืม
ปัจจัยเสี่ยงหลายปัจจัยที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามีอยู่แล้ว แล้วมีกำไรก็อาจจะดูจังหวะ ทำกำไรเนาะ เพราะว่าถ้าขาลงมาเราก็จะอาจจะเสียดายว่าเราไม่ได้ทำกำไรไป ก็มองอย่างนั้นมากกว่า แต่ถ้าจะเข้าลงทุนก็อย่างที่คุณโซ่บอกอะค่ะ wait and see ไว้ก่อนเนาะ ว่าให้มันดูอะไรที่มันเห็นภาพที่ชัดเจนนะคะ ตอนนี้เนื่องจากว่าในตลาดที่มันเป็น indicator น้ำมันเนี่ย มันมีหลายปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องนอกจาก real demand real supply แล้วมันอาจจะมีการ hedging หรือ speculate เข้ามา
อืม ครับ
ควบคู่นะคะ ทำให้ภาพเนี่ย โอ้โห น้ำมันสูงๆนี่มันอาจจะเก็งกำไรอยู่นะ แต่ถ้าถอนออกไปล่ะ
อืม
อาจจะเห็นขาลงก็ได้นะคะ ก็อยากให้ต้องบอกว่าระมัดระวัง
อืม
ในการเข้าลงทุนนะคะ เพราะว่าราคาน้ำมันตรง 70 เหรียญก็ถือว่าสูงระดับหนึ่ง เมื่อเทียบกับเอาแค่ 1 ปีที่ผ่านมา สักต้นมีนานะคะ เมษาอยู่ที่ 30-40 เหรียญ เท่าตัวหนึ่งแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งที่สถานการณ์เนี่ย น้ำมันก็ยังอยู่ในโลกเหมือนเราเท่าเดิม
<chuckles>
consumption อาจจะดีขึ้นบ้างนะคะแต่ก็ไม่ได้ก็ยังมีโควิดอยู่นะคะที่จะกดดันการเดินทางไปโดยใช้
ครับครับ อืม
เครื่องบินนะคะที่ยานพาหนะอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีบ้างเกิดขึ้นบ้างแต่จะให้กลับเป็นสถานการณ์ปกติมันก็คงไม่ใช่
อืม
เร็วๆนี้แน่นอน
อืมครับผมโอเคครับพี่ลินโอเคและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับจากมุมมองของคุณนรินทร์รัตน์นะครับนักวิเคราะห์แถวหน้านะครับที่มีความเชี่ยวชาญนะครับในกลุ่มพลังงานจากค่ายของเอเซีย
ค่ะ
พลัสนะครับแล้วก็คุณผู้ชมที่เป็นนักลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นสายกองทุนรวมที่ลงทุนในสินทรัพย์อย่างน้ำมันหรือลงทุนในหุ้นรายตัวที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของน้ำมันก็สามารถนำข้อมูลนะครับที่พี่ลินวิเคราะห์นะครับไปต่อยอดสร้างผลตอบแทนแล้วก็หลีกเลี่ยงกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับเพราะว่าความไม่รู้นะครับนั่นก็คือความเสี่ยงเราสามารถกำจัดมันทิ้งไปได้นะครับแล้วก็ตอนถัดไปนะครับเดี๋ยวเรามาเอาใจคนที่ชื่นชอบนะครับการลงทุนในหุ้นสายพลังงานนะครับโดยเฉพาะสายเก็งกำไรด้วยนะครับว่าก่อนประกาศงบไตรมาสที่2นี่เราจะ น่าจะเห็นแรงซื้อกลับเข้ามาได้มากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็หุ้นตัวไหนเด็ดๆนะครับห้ามพลาดตอนถัดไปนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผม2คนนะครับผมชัยรัตน์ พุ่มมาลากับพี่ลินขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ